สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด วันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับ ก็เกี่ยวกับอสมก็แจ้งสี่ข่าวให้ทราบครับ รู้สึกว่ากระทรวงสาธารณสุขจะมีแอปเกี่ยวกับ ฝากครรภ์นี่แหละครับ เขาบอกว่าจะเปิดตัวแอปนี้ วันแม่แห่งชาติก็คือวันนี้แหละครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ แอปเกี่ยวกับการตรวจครรภ์ฝากครรภ์นี่แหละครับ เปิดตัววันนี้นะ เอามาดูสี่ข่าวที่น่าสนใจด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมอะไรบ้าง ข่าวที่หนึ่งครับ ข่าวจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ข่าวที่หนึ่ง เมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์เฟซบุ๊ก พูดถึงเรื่องที่ท่านทำไปแล้ว ท่านบอกว่า ผมได้สั่งการรับมือโรคพิษสุนัขบ้าที่จังหวัดสมุทรปราการ หลังพบ สุนัขป่วยในพื้นที่ตำบลบาง ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี และมีแนวโน้มแพร่ระบาดในตำบล เสาธง ตำบลบางเพรียง โดยประเทศไทยในปีนี้พบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้า มีเจ็ดราย ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ศรีสะเกษ ฉะเชิงเทรา นครราชสีมาตาก และระยอง ซึ่งตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงกว่าเมื่อปีที่แล้ว เมื่อเทียบ ในช่วงเดียวกันของปีนะครับ หลังปศุสัตว์ประกาศเขตโรคระบาด และขอให้ความรู้ประชาชนเพื่อลดความตื่นตระหนก สร้างความตระหนักมั่นใจ วัคซีนมีเพียงพอและกลุ่มเสี่ยงยึดหลัก ล้างแผล ใส่ยา กักหมา หาหมอ ฉีดวัคซีนให้ครบ ก็สรุปนะครับ ถ้าโดนสุนัขกัดนะครับ ต้องล้างแผลนะครับ ด้วย น้ำสะอาด น้ำสบู่ จากนั้นก็ใส่ยา ใส่ทาแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้นะครับ กักหมา ก็คือกักสุนัขไว้ดูอาการ สิบหก วันประมาณนี้ ถ้าผ่านพ้น สิบหก วันสุนัขยังปกติดีก็แสดงว่าเป็นสุนัขปกติกัด ไม่ใช่สุนัขบ้านะครับ ถ้าว่าสุนัขเป็นอะไรไป เสียชีวิตก่อนนั้นนะ เสียชีวิตก่อนครบกำหนดเนี่ยด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ให้ถือว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ให้คนไปฉีดวัคซีนให้ครบนะ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทนะครับ ถ้าใครก็ตามที่โดนสุนัขกัดนะ ก็ล้างแผลใส่ยาเสร็จสับให้ไปหาหมอฉีดวัคซีนให้ครบทันทีจะสะดวกกว่า ในขณะที่ปศุสัตว์ปศุสัตว์นะครับเขาก็รณรงค์ ฉีดวัคซีนสุนัข แมวอะไรต่างๆสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ แล้วก็ท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้สั่งการ ให้รับมือกับโรคพิษสุนัขบ้าที่จังหวัดสมุทรปราการสั่งการไปแล้วนะครับ หลังพบสุนัขป่วยตายในพื้นที่นะครับ ป่วยในพื้นที่ ก็เป็นเรื่องราวของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ที่ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขสั่งการไปแล้วครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นเรื่องเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุขภายใต้หลักการอสมมั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก จัดบริการ สิบ คลินิกที่บูธนิทรรศการให้ความรู้ที่ครอบคลุมทุกช่วงวัยบริการประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทั้งบูธสุขภาพด้วย ดีวิถีไทยตำรับยา ไทยสู่เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพคลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวิธีการส่องกล้องคลินิกรักษาอัมพาตเคลื่อนที่บูธเฝ้าระวังการใช้ยาสมุนไพรในผู้ป่วย เอ็น ซี ดี คลินิกฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่คลินิกส่งเสริมสุขภาพจิตทุกกลุ่มวัยบูธนครวังทองสร้างสุขบูธโรงเรียนเบาหวานภูวดลโมเดลโดยมีนายนิสิตสวัสดีเทพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรพิษณุโลกนายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหาร บุคลากรกระทรวงสาธารณสุขอสมและผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าร่วม หนึ่งพันห้าร้อย คนเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่อำเภอนครไทยจังหวัด พิษณุโลกนะครับ ในวันดังกล่าวนะครับก็มีพี่น้องอสมไปต้อนรับท่านรัฐมนตรีมากมายเพราะว่าท่านรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดและเป็น วิทยากรกล่าวสอนเรื่องราวต่างๆในนั้นด้วยนะครับเกี่ยวกับ เอ็น ซี ดี นับขาบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ท่านก็พูดถึงเรื่อง ร่างพรบอสมด้วยนะครับ ในวันดังกล่าวนั้นท่านพูดถึงเรื่องร่างพรบอสมว่า อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรคาดว่าสสในสภาผู้แทนราษฎรจะหยิบยกร่างพรบอสมมาพิจารณากฎหมายประมาณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับรอติดตามทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ว่า ยี่สิบ พฤษภา ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณากฎหมายวาระที่หนึ่งหรือเปล่าติดตามข่าวนะครับ เรื่องกฎหมายก็ขยับเขยื้อนเข้ามาใกล้จะออกกฎหมายแล้วนะครับพรบสมยี่สิบ สิงหาคมลุ้นว่าสสในสภาผู้แทนราษฎรพิจารณากฎหมายนะ เรื่องกฎหมายนะครับเรื่องกฎหมายพรบสมอีกเรื่องครับเรื่องนับขาบ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินพูดที่นั่นพูดที่จังหวัด พิษณุโลกบอกว่าตอนนี้พี่น้องอสมทั่วประเทศไทยนะครับชวนคนนับขาบได้แล้วทะลุ สี่สิบเอ็ด ล้านคนนะครับเป้าหมายภายในเดือนกันยายนนะภายในสิ้นเดือนกันยายนนี่ให้ได้ทะลุ ห้าสิบ ล้านคนนะครับตั้งเป้าอย่างนั้นในขณะเดียวกันก็จะมีรางวัลให้กับพี่น้องอสมตรวจสุขภาพประจำปีฟรีท่านบอกว่าตรวจสุขภาพประจำปีนี้มี รายการตรวจสุขภาพประจำปีเพิ่มมากขึ้นทั้งอสมสุภาพบุรุษทั้งอสมสุภาพสตรีมีรายการตรวจสุขภาพประจำปีฟรีมากกว่าปีก่อนๆก็รอรับการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับอันนี้เป็นเรื่องที่สองนำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมวันนี้ครับเรื่องที่สามครับ เอาขอไปครับเมื่อกี้ยังอยู่ในเรื่องที่หนึ่งอยู่นะครับเรื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะต่อไปเป็นเรื่องที่สองข่าวที่สองวันนี้สำหรับอสม กู้เงินหมุนเวียนจากสกสใช้อ้าวต้องมีแอป บี ซี Mobile ด้วยนะครับ พี่น้องอสมนะครับเรื่องที่หนึ่งที่จะต้องมีแอปอันนี้เป็นแอปของธนาคารธกสนะครับ อันที่สองต้องมีอีเมลในเครื่องโทรศัพท์ด้วยมีรหัสผ่านสามารถกดเข้าดูอีเมลได้นะกดรับข้อมูลข่าวสารได้จากอีเมลนะ ต้องมีรหัสผ่านอีเมลนะ อันที่สามมีคนค้ำ คนค้ำการกู้นี้นะ ก็คนเดียวกันกับคนที่ค้ำเรานั่นแหละครับใครที่ ใครที่เคยกู้ สองหมื่น มาแล้วและไม่กู้ ห้าหมื่น เลยไม่กู้แสนเลยทำนองนี้ของสินเชื่อธกสนะครับอสมก็ใช้คนค้ำเดิมแหละที่กู้ สองหมื่น กันแหละมาค้ำกันไปกันมานะอ่าเอาเรื่องคนค้ำส่วนคนที่เคยกู้ ห้าหมื่น ก็คือกู้ สองหมื่น มาแล้วต่อมาชำระหนี้ดีก็มากู้ ห้าหมื่น พอกู้ ห้าหมื่น เสร็จยังไม่กู้ สิบหมื่น ทำนองนี้ก็กลุ่มนี้ก็ใช้คนค้ำเดิมนั่นแหละครับนะรายละเอียดอื่นๆติดต่อที่ธกสจะสะดวกกว่านะครับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปธกส B ธกส บี เอ ซี Mobile นี่ ทำที่ธนาคารจะสะดวกกว่านำโทรศัพท์ไปด้วยนะครับสแกนใบหน้าโน่นนี่นั่นธนาคารเขาให้คำแนะนำมันจะสะดวกดีนะครับ เสร็จแล้วการทำการกู้ชนิดนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ธกสจะสะดวกดีกว่านะครับ นะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ธกสไหนก็ลองติดต่อดูนะครับ เขาบอกว่าเริ่มเริ่มให้บริการแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องการกู้เงินหมุนเวียนจากธกสมาใช้นี่ก็เชื่อว่าธกสเขาจะชี้แจงต่อเจ้าที่สาธารณสุขระดับอำเภอ เจ้าที่สาธารณสุขที่ไปประชุมอยู่ที่ระดับอำเภอนะครับ เจ้าที่สาธารณสุขจากรพสตต่างๆที่ฟังประชุมจาก เจ้าที่ธนาคารธกสแล้วก็คงจะไปกระจายข่าวเรื่องนี้ให้พี่น้องอสมได้รับรู้รับทราบกันต่อไปเรื่องกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนนะครับหลายคนถามว่ากู้ได้เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับเขาบอกว่าคนที่ชำระหนี้ สองหมื่น ไปแล้วเนี่ยใครกู้ สองหมื่น อย่างเดียวนะ ชำระหนี้ไปแล้ว ห้าพัน ส่งงวดมาแล้วแล้วก็ชำระหนี้เงินต้นแล้ว ห้าพัน เนี่ยกู้ได้ส่วนคนที่กู้ ห้าหมื่น ก็ชำระหนี้หลายงวดมาแล้วก็ คิดเป็นเงินต้นชำระไปแล้วเกิน ห้าพัน ก็กู้ได้นะครับก็มีหลายคนบอกว่าเคยคนกู้ สิบหมื่น จะกู้ได้ไหมอันนี้เราก็ตอบไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอบไม่ได้ว่ากู้ได้หรือเปล่านะครับต้องถามธกสเพราะว่าคนกู้ สิบหมื่นเนี่ยมันมีสองสัญญานะสัญญาหนึ่ง ห้าหมื่น เก่าสัญญาสอง ห้าหมื่น ตัวใหม่มันก็เป็นหนี้แสนหนึ่งพอดี สิบหมื่นนะครับก็ตามหลักเกณฑ์เขาบอกว่าคนที่เคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อนกู้ได้มันก็น่าจะกู้ได้นะเพราะว่าคนกู้ สิบหมื่น มันมี ห้าหมื่น สัญญาแรก กับ ห้าหมื่น สัญญาหลังนะครับเขาบอกว่าคนคนกู้ ห้าหมื่น สัญญาแรกนั่นแหละชำระหนี้ ห้าพัน ขึ้นไปมีสิทธิ์กู้มันก็น่าจะกู้ได้นะลองสอบถามธกสดูนะครับอันนี้นำมาบอกมากล่าวกันนะครับสำหรับคนที่เคยกู้สินเชื่อ สองหมื่น อสมเคยกู้สินเชื่อ ห้าหมื่น อสมแล้วชำระหนี้เกิน ห้าพัน แล้วนะครับนี่ถ้ามีแอปธส บี ซี Mobile มีอีเมลมีคนค้ำประกันติดต่อธกสเพื่อกู้เงินทุนหมุนเวียนมาใช้ได้ครับส่วนใช้ได้เท่าไหร่กู้ได้เท่าไหร่สอบถามเพิ่มเติมที่ธกสนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่สองนำมาบอกพี่น้องอสมวันนี้ครับข่าวที่สามครับค่าบริการอสม สองพัน บาทโอนสิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้ครับใครที่เป็นสมาชิกธกสอสมหัก สามเก้าสามจุดเก้าศูนย์ นะครับ ใครไม่ค้างจ่ายก่อนเดือนก่อนหักเท่านี้ อันนี้ไปช่วย หนึ่งพันสิบ ราย สมาชิกธกสอสมเสียชีวิตนะครับใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักหลายรายการกว่านี้ส่วนอสมสมัครใหม่ใบสมัครถึง สมาคมในช่วงเดือนกรกฎาคมหกแปดนะครับเขาเอามารับรองเป็นสมาชิกห้าสิงหาคมยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์สี่กันยายนจึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์กลางเดือนกันยายนจึงจะหักเงินช่วยเพื่อนสำหรับสมาชิกสมัครใหม่สิบห้าสิงหาคมก็หักเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าสมัครและค่าบำรุงรายปียี่สิบห้าบาทรวมสิบห้าสิงหาอสมสมัครใหม่ หักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับสามเก้าสามจุดเก้าศูนย์ยังไม่โดนหักช่วยเพื่อนเพราะยังไม่คุ้มครองนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับอันนี้เรื่องที่สามค่าบริการอสม สองพัน บาทสิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดครับเรื่องที่สี่ครับ ฝากเงินเข้าบัญชีธกสไม่เกินสิบสี่สิงหาคมสองห้าหกแปดสำหรับผู้ที่คิดว่าเงินในบัญชีไม่พอหัก สามเก้าสาม จุดเก้าศูนย์ นะครับใครครับคิดว่าเงินในบัญชีไม่พอหักก็คือคู่สมรสอสม ที่เป็นสมาชิกชกสอสมนั่นแหละรายใดที่ยังไม่ได้ทำเรื่องรายใดที่ยังไม่ได้ทำเรื่องหักจากบัญชีอสมนะครับถามว่าฝากเท่าไหร่ฝากภายในไม่เกินสิบสี่สิงหานี่ครับยอดฝาก เขาหัก สามเก้าสามจุดเก้าศูนย์ แล้วก็ฝากเกินไว้ฝากสามเก้าสี่บาทนะครับนี่ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนฝากตอนนี้ส่วนใครค้างจ่ายเดือนก่อนบวกยอดที่ค้างจ่ายเดือนก่อนด้วยถ้ามีนะครับอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าค้างจ่ายเดือนก่อนก็ ต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วกดเข้าไลน์นั้นแล้วก็กดตรวจสอบยอดค้างทำในไลน์นะครับรู้สึกว่าเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับวิธีตรวจสอบยอดค้างถ้าใครไม่เข้าใจคืนนี้ดูอีกอ่าช่วงนี้บ่ายสามเศษคลิปนี้ขึ้นขึ้นคลิปทางช่องนี้นะครับ เดี๋ยวกลางคืนทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ถ้าใครทำ ตรวจสอบยอดค้างยอดค้างไม่เป็นว่าเราค้างหรือไม่ บ้านเราค้างหรือไม่ทำทางไลน์ทำยังไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ทุ่มหนึ่งสองทุ่มขึ้นคลิปให้ดูอีกวิธีตรวจสอบยอดค้างว่าเราค้างไหมค้างจ่ายเดือนก่อนไหมครับทำผ่านไลน์ชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่อสมนี่ น่าจะเป็นเพื่อนกับสมาคมชกสอสมไปแล้วนะเพราะอยากได้หนังสือรับรองความเป็นสมาชิกชกสอสมเอาไปกู้ยืมสิบหมื่นนะครับส่วนใหญ่พี่น้องอสมเป็นเพื่อนไปแล้วใครเป็นเพื่อนทางไลน์สามารถตรวจสอบยอดค้างได้เลยนะครับนะ ทีนี้อสมก็สามารถตรวจสอบยอดค้างได้ถ้าพบว่ามียอดค้างให้ฝากยอดค้างนั้นภายในไม่เกินสิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพอวันที่สิบห้าสิงหาค่าบริการเข้ามาอีก สองพัน มันก็จะพอหักครับทั้งงวดนี้และยอดค้างนะครับ ส่วนคู่สมรสอสมก็ต้องใช้ไลน์ส่วนตัวของตัวเองนะสมัครเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมนะครับ แล้วก็ตรวจสอบยอดค้างนะครับ ใครไม่มีไลน์ใครไม่มีโทรศัพท์มือถือคู่สมรสอสมก็ให้ไปใช้ ของญาติพี่น้องโทรศัพท์ยืมยืมโทรศัพท์เขาใช้แล้วก็ใช้ไลน์ของเขานั้น เป็นเพื่อนกับสมาคมได้นะครับก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไปเรียกประชาชนสิบสามหลักเลขบัญชีธนาคารที่ให้หักนะครับมันก็จะเป็นเพื่อนไลน์นั้นก็จะเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมพอเรากดเข้าตรวจสอบยอดคงเหลือยอดหนี้ยอดหนี้ค้างจ่ายมันก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับคู่สมรสอสมนะครับคือหนึ่งไลน์เขาให้ใช้หนึ่งคนนะครับคู่สำหรับอสมที่เป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมอยู่แล้วและเคยทำเรื่องจองคิวหนังสือรับรอง หนังสือรับรองความเป็นสมาชิกชกสอสมจากสสจนั่นแหละจองผ่านไลน์นั่นแหละอสมเนี่ยใครเป็นเพื่อนทางไลน์แบบนั้นแล้วสามารถกดเข้าไลน์ตรวจสอบยอดค้างได้เลยครับอสมถ้าค้างก็ฝากยอดค้างภายในวันที่สิบสี่สิงหาคมสิบห้าสิงหาคมค่าบริการเข้ามาอีก สองพัน รับรองว่าพอหักครับ กรณีคู่สมรสฝาก ฝากสามเก้าสี่ของงวดนี้นะครับ และถ้ามีค้างจ่ายก็บวกยอดที่ค้างจ่ายด้วยถ้าไม่มีค้างจ่ายก็ฝากสามเก้าสี่คู่สมรสอสมตรวจสอบยอดค้างได้ทางไลน์สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยครับ ทั้งหมดคือสี่ข่าวสิบสองสิงหาคมสองห้าหกแปดนำมาบอกมากล่าวกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ